วันนี้มีคนรวบรวมนะดูอันนี้ตัวมันเล็กไปหน่อยนะ
เออ ฮะ
รวบรวมสสก้าวไกลลืมคำพูด บอกว่าเราไม่ควรจะไปดูงานต่างประเทศแล้วนะ
อ๋อ อ่าดูงานดูงาน
ไปกันฉ่ำเลย
สส ครับเอามาดูบ้างครับนี่ใช่ไหม
คือเนี่ยเต็มเลยคือเอาจำนวนแล้วกันเต็มเลย
อืมก็ไปนี่
ไปนี่
อ่า ปากก็บอกว่าไม่ไปไม่ไป
แต่เวลาปากเออไม่ไปเออ
ดูแล้วเป็นไงเก้าวันฝรั่งเศสอังกฤษดูประเทศก่อนแล้วกันครับ
ไปนี่
คือเวลาเลือกเนี่ยกรรมาธิการควรจะเลือกจาก topic นะคือประเด็นที่ตัวเองสนใจจริงๆ
เราจะไปดูเออ
แต่นี่เลือกอะไรเลือกประเทศก่อน ว่าอากาศที่ไหนดีสุดใช่ไหม
อืม ยุโรป
ของกินที่ไหนอร่อยใช่ไหมไวน์ที่ไหนดีใช่ไหมคาสิโนมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหม
เออ
อ่าก็นะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้แตะห้าพันแล้วในวันหยุดของเรา
อ่ากรรมาธิการต่างๆก็ ก็มีคนมาจับประเด็นนะครับว่าสุดท้ายคือก้าวไกลก็เดินทางไปดูงานต่างประเทศเลย
กรรมาธิการพลังงานไปฝรั่งเศสเบลเยียมมีปรเมศมีชนธานีมีวันนิดาสสชลบุรีแล้วก็มีสุภโชค
อ่า
อขอพี่ดูอีกหน้าหนึ่งซิจะดูจากนี้ชัดกรรมธิการกิจการสภาไปเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนสิบวันมีนิติพล
อืม
มี
พระขมล
ภคมลมีพิศรัตน์มีสุภกร
อืม
พิษณุโลกนะอืมถัดไป
อืม
กรรมาธิการวิสามัญศึกษาบุหรี่ไฟฟ้าเต็มดูงานที่จีน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีเท่าพิภพชยพลปรีดิและกัลยพัฒน์อ่าถัดไป
อืม อืม
มีไหม
เนี่ยอุตสาหกรรมเยอรมัน
กรรมาธิการอุตสาหกรรมไปเยอรมนีเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ครับ
มีนางสาว
ไปมาแล้วนี่น่าจะกลับแล้วนะ
ระยองใช่
อืม
ระยองอ่ะแล้วก็ชวานชลบุรี อ่าถัดไป มีไหมไปเยอรมนีอ๋องไปเยอรมนีร่วมทิศด้วยมีชนทิชาแจ้งเร็วพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชัยวัฒน์แล้วก็วรภพ ไปเยอรมนี บากก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาหนักอันนี้โปแลนด์มีรังสิมันต์โรม ความมั่นคงแห่งรัฐ
อืม
แล้วก็สวัสดิการสังคมเดนมาร์กสวีเดนณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ค่ะ
ยุโรปทั้งนั้นครับส่วนใหญ่อืม
มีอีกไหม ก้าวไกล
อืม
ปากบอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วนักการเมืองรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องแบบไปเสียเอาเงินภาษีประชาชนไปดูงานต่างประเทศทำไม ดูอินเทอร์เน็ตได้อ่านได้ไปกันเต็มเลย
อืม อืม ครับ
ทัวร์ช่ำๆทัวร์ช่ำๆอืม
ครับ